ใครกำลังเลงรถไฟฟ้านะบอกเลย ซื้อทีหลังประหยัดกว่านะครับ และได้สเปคดีกว่า ล่าสุดในวงการรถไฟฟ้า segment ที่ราคาไม่เกิน หกแสน บาท คนน่ะหารถไฟฟ้าซื้อใช้กันเยอะมากจริงไหมครับตอนนี้ แต่ทุกคนไม่อยากจะลงทุนเยอะได้งบประมาณไม่เกินล้านหรือประมาณ หกถึงเจ็ด แสน เป็น segment ที่น่าสนใจมาก ใน segment นะคือ B segment นะครับ ล่าสุด Omoda and Jaecoo นะครับ เปิดตัวรถไฟฟ้าล่าสุด ช็อกวงการและช็อกตลาดมากๆ ใครซื้อตอนนี้คุ้มเลย เปิดตัว Jaecoo ห้า นะครับ เป็นรถ B S U V นะ ย้ำว่า B S U V เทียบเท่ากับอะไรรู้ไหมครับ เทียบเท่ากับ Aion V ซึ่งเปิดตัวมาล้านหลักหมื่น บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ ซึ่งเปิดตัวตอนนี้ราคาจากล้านกว่าบาท ตอนนี้เหลือแค่ แปดแสน หรือ เจ็ดแสน เท่านั้นนะครับ จากที่เปิดตัวมานะครับ Jaecoo ห้า เปิดตัวถูกสุดเท่าไหร่รู้ไหมครับ ห้าแสนสี่หมื่น ในตัวสตาร์ท ตัวท็อปสุด ห้าแสนเก้าหมื่น คุณรู้ไหมช็อกตลาด ตอนนี้ยอดจองกระจาย ยอดจองเป็นพันคัน มันทำให้รถใน segment B segment นะครับ แต่ได้ในราคา A segment ได้ในราคาเท่ากับ Dolphin Aion นะครับ มี Aion ยู ที นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสน กว่ายังแพงกว่าเลยนะครับ ดังนั้นใครซื้อรถตอนนี้คุ้มนะ แต่จากการทำราคาแบบนี้นะครับ เราก็ยังไม่รู้นะว่าตัวรถเป็นยังไง เพราะเนื่องจากว่ายังไม่ประกอบ อย่างที่สอง เรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าตอนซื้อมาบริการหลังขายจะเป็นยังไง ต้องมาลองลุ้นดู ใครนะครับ จองลองคอมเมนต์ดูหน่อย แต่ผมจากประสบการณ์ผมนะ ผมลองไปดูตัวจริงที่งาน Big Auto Sales มาแล้วนะครับ สวยนะ ใหญ่ ต้องบอกเลยว่าใหญ่นะครับ ราคาช็อกโลก ตอนนี้นะ เท่าที่ผมรู้นะ ยอดจองนี่หลายพันคัน ผมรอดูอย่างนี้ดีกว่าว่าบริการหลังขายหลังการขายจะเป็นยังไง เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณต้องดูกันยาวๆ ถ้าขายมาเป็นพันคันแบบนี้ บริการหลังขายก็ต้อง support พร้อมเลยนะครับ และอย่างที่สอง รถรุ่นนี้นะครับ หรือแบรนด์นี้เนี่ยเข้านโยบายของรัฐบาลนะครับ ตัว อี วี สามจุดห้า ซึ่งต้องผลิตคืน ราคาลงขนาดนี้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนผลิตคืนจะขายในราคาเท่าไหร่ ราคามีตกอีกแน่นอน แล้วมันเป็น Butterfly Effect ครับ แล้วแบรนด์อื่นจะทยอยลดราคาลง เพราะเอาจริงๆนะ คุณในงานนะ คนแม่งมุงแต่ตัว Jaecoo ห้าเต็มไปหมดเลย ใครอยากใช้ลองไปดู หรือใครซื้อแล้วลองมาคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาใจช่วยนะครับ ผมบอกว่ารถดี แต่เอาพูดตรงๆนะ ใช้ระยะยาวๆไปเลยนะครับ มันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ในเรื่องของความประหยัดผมไม่เถียงนะครับ แต่เรื่องบริการหลังการขาย เรื่องการขายต่อคุณก็ต้องทำใจไว้เลยนะว่ายังไงก็คือรถจีน ขอให้ได้รถที่คุณภาพดี ข้อดีของการลดราคาแบบนี้คือคนไทยได้ใช้ของราคาดีนะครับ แต่ยังไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นยังไง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์ดูนะครับ